วิธีการคัดลอกลิงก์ ไอ จี ของตัวเอง สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับ เราจะใช้บัญชี ไอ จี อื่นนะครับ เข้ามาส่องโปรไฟล์บัญชี ไอ จี ที่เราต้องการคัดลอกลิงก์นะครับ ก็เข้าไปที่ ไอ จี เลย จากนั้นนะครับให้กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เรามีบัญชี ไอ จี มากกว่า หนึ่ง บัญชีนะครับ ให้เรามากดตรงชื่อ ไอ จี ตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับให้เลือกไปที่บัญชี ไอ จี อื่นนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้บัญชี ไอ จี อื่น เข้าไปส่องที่หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ที่เราต้องการคัดลอกลิงก์ได้เลย หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับมีบัญชี ไอ จี เพียงหนึ่งบัญชีเนาะ ก็ให้เพื่อนของเรานะครับไปส่องหน้าโปรไฟล์ ไอ จี เรา และทำตามขั้นตอนนี้เลย ก็กดเข้าไปที่แว่นขยายเนาะ และตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับให้กดเข้าไป จากนั้นนะครับก็พิมพ์ชื่อ ไอ จี ของคนที่เราต้องการคัดลอกลิงก์ได้เลย เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับก็กดเลือก ไอ จี ได้เลย โอเคครับ ไม่ว่าเราจะติดตามหรือว่าไม่ติดตาม ไอ จี เขานะครับ เราสามารถคัดลอกลิงก์ ไอ จี ได้หมดเลย วิธีการนั้นเมื่อเราอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ให้มากดจุดสามจุดตรงนี้เลย จากนั้นให้กดคัดลอก ยู อาร์ แอล โปรไฟล์ตรงนี้เลยครับ โอเคครับ มันก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์ ไอ จี ให้เราเนาะ ลิงก์ ไอ จี ที่เราคัดลอกไปนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็วิธีการคัดลอกลิงก์ ไอ จี ง่ายๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ไปทำกันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ